สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ ในวันนี้นะครับมาดูลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ นี่ก็คือรุ่นอายุ นะครับเข้าสู่ปีที่หกนะครับ ชุดนี้ก็คือเป็นลูกของต้นแม่นะครับ ต้นแม่ม่วงจัมโบ้นะครับ ซึ่งชุดลูกนะครับอันนี้ก็ยังไม่เข้าสีนะครับ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ อาจจะขยายได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนด้านบนนะครับอันนี้ก็คือลูก นะครับโตแล้วนะครับ ก็คือแทนต้นแม่นะครับลูกใหญ่ นะครับอันนี้ก็คือกำลังจะเข้าสี นะครับอันนี้ก็คือ ชุดนี้ก็สามารถนำไปเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับเพราะว่าอายุ นะครับก็ห้าหกปีแล้วครับ ห้าปีหกปีนะครับรุ่นเพราะว่าต้นแม่อายุสิบปีนะครับ ก็มีรุ่นแรกรุ่นลูกรุ่นแรกก็ตอนนี้ก็มีเจ็ดปี หกปีนะครับชุดนี้ก็คือเป็น รุ่นลูกนะครับปีนี้สังเกตนะครับ มีรุ่นที่ติดลูกและเก็บไปแล้ว แล้วมีชุดหลังที่กำลังแตกดอกนะครับ ชุดหลังเนี่ยที่แตกดอกเหมือนช่อนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เจอปัญหาคือตอนนี้มันหน้าฝนนะครับพฤศจิกานะครับฝนค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นมันจะไม่ค่อยติดนะครับ ดูนะครับด้านบนนะครับส่วนด้านบนค่อนข้างที่จะ ร่วงนะครับเห็นยอด ที่ขึ้นใหม่อ่านะครับตอนนี้ก็คือมันจะไม่ติดดอกแล้วก็มันจะกลายเป็นยอดนะครับ ข้างบนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับที่ว่าเป็นช่อ ดอกที่ไม่ค่อยติดนะครับเนื่องจากฝน นะครับค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนช่อที่ติดนะครับดู นะครับอันนั้นก็คือเป็นช่อ อย่างที่ต้นมนจัมโบ้เนี่ยครับนะนะการเป็นช่อเป็นพวง นะครับ ให้ดูช่อนี้อีกนะครับ ปึ๊บ อ่านี่นะครับช่อนี้ นะครับ มืดหน่อยนะครับผม นี่ก็คือเป็นช่อเป็นพวงนะครับ อันนี้ก็คือ ในกลุ่มของชุดลูกนะครับ รุ่นแรกนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแทน ต้นแม่นะครับ ซึ่งเป็นช่อใหญ่ลูกใหญ่ นะครับ อันนี้ก็จะติด นะครับอันนี้ก็จะติดแบบปลาปลายแต่ลูกใหญ่นะครับ เนี่ยครับพอฝน โอ้ที่ปลายช่อด้านบน นะครับ นะครับผม นี่ก็ด้านล่างเหมือนที่บอกคือพวกนี้ต้องการแสงนะครับพอด้านล่างเนี่ยไม่โดนแสงนะครับก็จะทำให้นะครับดอกไม่ค่อยติด นะครับจะไม่ค่อยติดดอก บริเวณโซนนี้ด้านล่างนะครับถ้าไม่โดนแสงเนี่ยก็จะไม่ติดดอก ก็จะไปติดอยู่บริเวณด้านบนนะครับ นะครับ อ่าด้านบนก็ติดค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเหมือนที่ผมบอกก็คือพยายามทำให้มีกิ่ง มีก้านเยอะๆเพราะว่าออกตามปลายกิ่งปลายช่อนะครับดังนั้นถ้ามีกิ่งมีก้านเยอะนะครับ ก็จะทำให้มี นะครับ ลูกค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับถ้าเราไว้กิ่งต่ำนะครับ ตัดยอดเร็วนะครับเนี่ยเราก็เอา เอาง่ายเอาสะดวก เพราะว่ามันอยู่ต่ำเลยนะครับ เนี่ย เป็นช่อนะครับ นี่ก็จะเอาง่ายนะครับเนี่ย เอาง่ายกินง่ายอ่ะนะครับพวกนี้ ครับ ก็นะครับอันนี้ก็คือลำในชุดของ รุ่นลูกนะครับ นะครับผมอันนี้ก็คือ ยังไม่เข้าสีเลยนะครับนี่ยังเล็กอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับตั้งแต่ออกดอก นี่ก็ประมาณอีกสัก อ่าน่าจะไม่ต่ำกว่าน่าจะยี่สิบวันนะครับถึงจะเก็บได้โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ช่องปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมกับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ครับสวัสดีครับ